พระอาจารย์นี่ก็ จะ เน้นมาทางกายค่อนข้างจะมากกว่า เพราะว่าเป็นหมวดอิริยาบถ ไม่ใช่หมวดดูจิตนะ แต่ว่าการ เจริญสติปัฏฐานทุกหมวดเนี่ย จะเป็นหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย จะต้องได้ความรู้สึกตัว ทุกหมวด หมายความว่าดูจิตเป็นทุกหมวด ถ้าการดูจิตเป็นเนี่ย ที่เรียกว่าความรู้สึกตัว จิตเนี่ย จิตของผู้ปฏิบัติทุกหมวด จะต้อง มีความรู้สึกตัวตัวเองเป็นจิตนะ จิตนั้นจะต้อง ตื่นตัวตื่นรู้ ด้วยอำนาจสติสัมปชัญญะ จึงเรียกว่า รู้สึกตัว ลงมือปฏิบัติเนี่ยก็คือตัวรู้สึกตัวนี่แหละทำงาน แต่ถ้าความรู้สึกตัว ยังไม่ทำงาน สติปัฏฐานสี่ก็ ยังไม่สะดวก ทุกหมวดเลย เรา นั่ง พักนั่งสนทนากัน พอมานั่งอยู่ตรงนี้ลมเย็นๆโชยสบายๆ ถ้า เราคุ้นเคยกับ การเจริญสติปัฏฐานรู้สึกตัว สติปัฏฐานภาวนาเนี่ยขึ้นมาทำงานเองเลยนะ ขึ้นมาทำงาน โดยอัตโนมัติเลย ทำงาน แบบรู้สึก รู้ ลมโชยมารู้สึกรู้ ผู้ปฏิบัติมีร่องมีรอยอยู่แล้วนี่ก็เลย ต่อยอดต่อเนื่อง หรือ รู้ตัวได้ ง่าย ถ้าเคยฝึกไว้แล้ว ถ้ารู้จักร่องรอยอยู่แล้วเนี่ย อ้าว เชิญ โยมชุก็แล้วกันเนาะ โยมชุก็แล้วกัน โยมชุน่าจะพร้อมกว่า
ให้โยมทำอะไรพระอาจารย์
เชิญผ่อนเล่า ประสบการณ์เป็นธรรมทาน
ก็ วันนี้ โยมก็พยายามที่จะ ฝึกตนให้ มีสติ ไม่ตกจากปัจจุบันอารมณ์ ดูคอยตามดู ความคิด แล้วก็ กายบ้าง แต่กายก็ไม่ค่อยมีอะไร คือแบบ มันก็ซ้ำๆกิจวัตรประจำวันที่ทำก็ซ้ำๆก็ แค่รู้สึกตัวว่าทำนู่นทำนี่ทำกิจวัตร เดินไป ซักผ้าเปิดประตู กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตัว แล้วก็ ด้านความคิด วันนี้ที่ สังเกตก็มันยังเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ความคิดฟุ้งซ่านมันก็ไม่ค่อยมีค่ะ เพียงแต่ว่า มีคล้ายๆกับว่าอยากจะทำอย่างอื่น บางที อยากจะอ่านหนังสือ อยากจะฟัง YouTube อยากจะฟังพระบาลี อะไรแบบเนี้ยก็จะ หักห้ามใจเอาไว้คือฟังนิดเดียวพอเป็นแนวทางว่าเรา พอสนองกิเลสอะแหละ <laughs> พอแบบว่าฟังแล้วดีขึ้น ก็มาดูกายดูใจต่อ ก็ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ค่ะเวลาฟุ้ง เวลาฟุ้งก็คือส่วนมากมักจะแบบ ขี้เกียจอะ บางที ดูความคิดแล้วมันก็ไม่ค่อยคิดอะไรอะ ไม่ค่อยคิดอะไร เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกเฉยๆรู้สึกว่า อยู่กับก็ดูก็เห็นความคิดเฉยๆเห็นกายรูปกายเฉยๆอย่างเงี้ย ความรู้สึกเฉยๆก็เลยอยากจะทำอย่างอื่น อยากจะดู YouTube อยากจะอ่านหนังสือ แบบเนี้ยแล้วก็กลับมาดูใหม่ แบบเนี้ยค่ะ คือคล้ายๆกับว่ามันเริ่มความรู้สึกมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วมั้ง เริ่มรู้สึกชินอะ
เดินก่อน อืม
ชินกับความว่างๆก็เลยรู้สึกเฉยๆรู้สึกชินรู้สึกอยู่ได้
อืม
ไม่ค่อยดิ้นรนมาก ใจไม่ค่อยดิ้นรนมากคือแรกๆมันก็จะรู้สึกว่า เสียเวลาจังเลยอยู่เฉยๆไม่เห็นทำอะไรนั่ง นั่งอยู่เฉยๆแรกๆที่มานะคะก็จะรู้สึกอย่างนี้ก็จะนั่งสมาธิอยู่เรื่อย ก็พยายามที่จะให้มันมีอะไรนี่แหละ พระอาจารย์ก็เบรกว่าเอ้า
อืม
แท้จริงแล้วคือโลภะสัมปยุตเนาะอยู่ข้างในคือเราอยากปฏิบัติอยากนู่นอยากนี่อยากนี่อยากนั่นไป คิดไปทั่ว โยมก็เลย ค่อยๆลดการนั่งสมาธิลงลดลงจนกระทั่ง เกือบไม่ได้ทำเลย เวลาวันนี้อย่างเช่นวันนี้ โยมนั่งครั้งเดียวแต่ว่าไม่ได้เป็นการนั่งสมาธิ เป็นการนั่งขัดสมาธิแต่ว่าดูกายดูใจ คือดูความคิดดูรูปกายโดยรวมๆ ก็ดู ก็ไม่ได้นั่งกำหนดเวลาก็นั่งดูไปเฉยๆ นั่งดูไปเฉยๆเหมือนกับเรานั่งเก้าอี้อะค่ะแต่ว่านั่งดูเฉยๆเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเวลานั่งดูเก้าอี้เวลานั่งเก้าอี้หรือเวลาเราอยู่แบบนี้ประจำวันเราโดยที่เราไม่ทำอะไร โยมไม่สามารถจะนั่งได้นานจนเห็นทุกข์อะ แบบว่า ถ้าโยมอยู่เฉยๆโยมเดินไปเดินมาโยมก็ไม่เห็นทุกข์สักที ไอ้ทุกข์เล็กๆน้อยๆที่เกิดมันไม่ สำหรับโยมโยมรู้สึกว่ามันโยมไม่ค่อย อาจจะความรู้สึกมันหยาบอะนะมันเลยไม่รู้สึกว่าเอ้ยแค่นี้มันเป็นทุกข์นี่ชีวิตมันก็ยังดีอยู่นะ มันไม่เป็นทุกข์พอที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขประมาณนี้นะคะ แต่ มันเป็นทุกข์ที่ไม่เห็นชัดพอที่จะรู้สึกว่า ขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงอ่ะ ขันธ์ห้ามันเกิดดับอะค่ะ มันไม่เหมือนเวลาที่โยมนั่งสมาธิแล้วเวทนามันเกิดแล้วมันดับมันเห็นชัด คือจิตมันยังเคยชินกับแบบนั้นอยู่ พอมาอยู่ว่างๆแบบนี้ แม้ว่าโยมจะนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆมันก็จะเห็นแค่คล้ายๆกับมันจะรู้สึกแค่กายกับใจก็คือเห็นแค่นามกับรูปอะ ต้องคิดเอา ในใจนะคะ ต้องคิดเอาต้องสอนตัวเองว่า มันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ของเรา แล้วก็จึงจะเอาวลีเนี้ยว่ามันไม่ใช่ของเรายังไงเอามาดูย้อนกลับเข้ามาอีกอะค่ะ โยมต้องทำแบบนั้นแต่ถ้าอยู่แบบนี้อยู่ว่างๆอยู่แบบนี้โยมไม่มองไม่เห็นนะ ว่ามันไม่เที่ยงยังไง คือโยมอาจจะยังเข้าไม่ถึงอะนะ เข้าไม่ถึงกับการอยู่ว่างๆ ประมาณนี้ค่ะ
เอินป่อน อยู่ว่างๆว่างๆก็หมายความว่า ไม่มี เครื่องกังวลงานอื่น ที่ไม่จำเป็นจะต้องไปทำ เหมือนที่บ้านของเรา เหมือนชีวิตประจำวันของคนทั่วไป ตื่นเช้าขึ้นมา ก็ไม่ต้องรีบไปขนขวายอะไร ถ้านอนอยู่ก็นอนไปเรื่อยๆอย่างนี้เรียกว่าว่าง ตรงกันใช่ไหม คำว่าว่าง ทีนี้เพราะว่างนั่นแหละ มันก็เลย เห็นจิตเห็นความรู้สึกเห็นร่างกาย ช่วงไหนเผลอ คิดไป ฟุ้งไป หยุดลงก็ เห็น รู้ตัวขึ้นมาอยู่กับปัจจุบัน ว่ากำลังนอนอยู่ ว่างๆเนี่ยอย่างนี้ครับว่าว่างๆ ตรงนะ แต่ในขณะที่ว่างๆอยู่นั่นน่ะมันมีทั้งกายมันมีทั้งความรู้สึกนะ ถูกไหม ว่าตอนนี้ กำลัง รู้ตัวอยู่ มีใช่ไหมตัวเนี้ย ที่เล่ามาตะกี้เนี่ย
มีค่ะ
ตอนนี้กำลังรู้ตัวอยู่ อ้าวเมื่อรู้ตัวอยู่ก็ รายละเอียดต่างๆมันก็ตามมาเองแหละ เช่นมีลมโชยมากระทบไหม นั่งอยู่ในท่าไหน มีปวดมีเมื่อยไหม ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสลับไปยังไงรู้ มันมีโอกาสจะรู้แบบ รู้ตัว มีสติ แต่ในระหว่างที่ยังไม่เผลอไปเนี่ย เป็นยังไงล่ะโยม ลอง ยกขึ้นมาอีกสักตัวอย่างหนึ่งสิเนี่ยการพูดคุยกันในระหว่างเนี่ยเป็นพูดคุยแบบ โยมทัศนีจะเข้าใจไหมโยมจรัญจะเข้าใจไหม คือคุยแบบประเมินอ่ะอย่างนี้ก็เรียกว่าคุยแบบประเมิน <laughs> เข้าใจใช่ไหมคุยแบบประเมินอ่ะคือคุยมาเนี่ยรู้เลยนะคนคุยเนี่ยจิตเป็นยังไงรู้เลยนะ แต่ไม่ใช่อภิญญาจิตนะโยมเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นอวดอุตริ <laughs> แต่รู้เลยล่ะรู้เลย รู้ระดับจิตนะ ทำไมถึงรู้ล่ะ ประสบการณ์ แล้วก็ จากฟังเสียงน้ำเสียง สัทธรูป จิตตชรูป สื่อมาอย่างนี้ เมื่อสื่อมาอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าสติสัมปชัญญะเนี่ยคือยังไง มันมีตรงนี้นะ ที่เราคุยกันนะ เพราะฉะนั้นบางครั้งพระอาจารย์คุยไปคุยไปพระอาจารย์ก็ส่งกลับคืนไปหาโยม <laughs> สังเกตไหม พระอาจารย์จะส่งกลับคืนนะ พระอาจารย์จะส่งกลับคืนไปหาโยมว่า ตัวที่โยมบอกว่ารู้ตัวอยู่ว่างๆนั้นน่ะ ว่างๆไม่ได้ทำอะไร แล้วความรู้สึกเป็นอย่างไรอันนี้โยมต้องตอบเองนะ โยมต้องตอบเอง เมื่อพระอาจารย์ซักถามเนี่ย ไม่งั้นประเมินยากนะ
เดี๋ยวผมข
นี่ลักษณะประเมิน
อสนับสนุนหน่อยฮะ
กับ
เกี่ยวกับเรื่อง ที่โยมพูดเรื่อง ว่างๆเคยมีประสบการณ์ในตอนที่ปฏิบัติ แบบมีคำบริกรรม แล้วก็ไม่มีคำบริกรรม ว่างจากคำบริกรรมตรงนี้ แล้วก็นั่งแบบปกติธรรมดาไม่ได้คิดว่าเราจะต้องปฏิบัติอะไร บริกรรมต่างๆไม่มีเหมือนเคยที่ปฏิบัติ ไอ้ที่ว่างตัวนี้คือว่างจากการ บริกรรมว่างจากการเพ่งมุ่งจ้องประคองควบคุมบังคับว่างจากตัวนั้น
อืมอืม ครับ
แต่ถ้าธรรมชาติของจิตแล้วสำนวนอภิธรรมก็บอกมันไม่ว่างจากอารมณ์ จิตต้องมีอารมณ์แต่ที่ว่างตัวนี้คือว่างจากการที่เราคอยบริกรรมควบคุมบังคับเพ่งจ้องต่างๆเหล่านั้น
อืม ครับ
แล้วก็อยู่แบบปกติธรรมดาแบบธรรมชาติลมพัดมาก็รู้สึกเย็นไม่ต้องไปทำอะไรก็มันเอาแค่ความรู้สึกสัมผัสกับความเย็นหรือความร้อน รู้สึกแค่นี้เอง แล้วก็รู้สึกปวดรู้สึกเมื่อยก็รู้สึกแค่นั้นเองเราไม่ต้องมีคำบริกรรมไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรกับมันนะ คือปกติเราปฏิบัตินะเราคอยไปบอกกับธรรมชาติเขา แต่ทีนี้ให้ธรรมชาติเขาบอกเขารายงานให้เรารู้อย่างเงี้ยนะ คือว่างจากไอ้ที่เราบริกรรมที่เราคอย ทำอะไรกับเขาอะ ให้ธรรมชาติเขาเสนอเขาแสดงเขาบอกเราบ้าง เย็นหรือร้อนเนี่ยเขาบอกเราไม่ใช่เราไปบอกเขา เราก็จะเรียนรู้กับธรรมชาติโดยตรงก็เลยอ๋อนี่เขารู้สึกร้อนนะ ไม่ใช่เราไปบอกเขาว่านี่มันร้อน นะ เราไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเขาบอกเราแล้ว ไอ้ธรรมชาติตัวนี้เขารายงานให้รู้แล้ว เนี่ยว่างๆแบบนี้ฮะจิตใจแบบสบายๆถ้าลมพัดมาก็รู้สึกเย็นหรือร้อน เสียงมาก็รู้สึกได้ยิน ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเพราะเขาบอกเราแล้ว
ครับ
เนี่ยคือให้ธรรมชาติเขารายงานให้เรารู้แค่นี้เอง เนี่ยผมเข้าใจว่าว่างคืออย่างนี้
ครับครับเดี๋ยวผมเสริมอีกมีอีกอย่างที่ท่านอาจารย์ไม่ได้พูดตะกี้เนี่ย ที่ท่านอาจารย์ ว่างเรื่องนาม เรื่องนามความรู้สึกว่าง